สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็ มีรถตู้มานำเสนอกันแล้วนะครับนะแฟนๆนี่ถามกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวครับว่าช่วยหารถตู้ให้หน่อยครับอยากจะได้เอาไว้ทำรถนอนนะครับ ช่วงนี้รถตู้กระแสมาจริงๆครับสำหรับคนที่อยากจะได้เอาไว้ออกทริปท่องเที่ยวนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ถ้า เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเรานอนในรถได้เนี่ยจะสบายมากนะครับ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องเชื้อรุ่งเชื้อโรคอะไรนะครับแล้วก็เรื่องการจองที่พักอะไรประมาณนี้ก็คือตัดไปได้เลยครับขอแค่เรามีเวลาว่างครับแล้วก็หาที่นอนตามรีสอร์ทหรือว่าตามอุทยานต่างๆครับเดี๋ยวนี้เขามีให้บริการที่จอดรถนอนเยอะนะ ก็สะดวกมากครับ ก็เลยทำให้รถตู้เดี๋ยวนี้นะราคาค่อนข้างจะสูงนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถตู้เก่านะ วันนี้เราก็ มาดูครับนะมาดูรายละเอียดกันบ้างครับวันนี้เป็น L สามร้อย นะครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับเจ้าของบอกว่าต่อรองกันได้นะ เครื่องคันนี้เป็นตัว สี่ ดี ห้าหก ครับเป็นเดิมๆนะเครื่องดีครับเกียร์คอ ประตูก็เปิดได้สองฝั่งครับเข็มไมล์เกจน้ำมันเข็มความเร็วนี่ก็ใช้ได้ปกตินะครับสีก็ยังสวยครับ รถคันนี้แอร์มีระบบนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่สายพานครับใคร ได้ไปยังไงก็ต้องไปเช็คกันดูอีกทีนะครับ ภาษีคันนี้ขาดเมื่อปี หกสองนะครับนะ ก็ต้องเอาไปต่อเพิ่มเติมนะครับนะ ภายในก็สวยพอได้ครับตามสภาพนะเล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนครับนะรถอยู่อุทัยธานี มีบริการส่งครับนะคิดค่าส่งตามจริงนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ อยู่มุมล่างขวามือครับตรงที่เป็นลูกศรชี้ลงนะครับกดเข้าไปในลิงก์ผู้ขายนะลิงก์แรกนะครับ ก็สามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านทางช่องครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ แนะนำถ้าถูกใจยังไงก็ให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนเพื่อความสบายใจครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ